ครับมาต่อนะครับ หลังจากที่รื้อ แล้วนะครับ ก็ทำการจ่ายไฟทดสอบแสงไฟความสว่างนะครับ อา ตอนนี้ผม test แล้วนะครับ ยังไม่เท่าตัวเขียวนะครับ อ่าแล้วก็ เมื่อกี้ก็เลยว่างๆไม่ทำอะไรก็เลยมาเปลี่ยน เปลี่ยน MOSFET ตัวนี้นะครับ MOSFET ตัวเล็ก ของเดิมเป็น เอ ทู เอส เอช พี นะครับ เปลี่ยนเป็น เอ ศูนย์ นะครับ เอ สอง เอส นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนตอนนี้เป็นเปลี่ยนเป็น เอ ศูนย์ นะครับ รู้สึกว่าแสงไฟสว่างขึ้น กว่าเดิมนะครับ เท่าๆกันกับตัวนี้เลยนะครับ ตัวเขียว นะครับ กินไฟที่ ศูนย์จุดเก้า แอมป์นะครับ เปิดไฟสูงสุดเลยนะครับ ตัวนี้ผมเคย test ไว้อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับ ตัวนี้กินอยู่ที่ เก้า จุดนิดๆ เก้าจุดสอง เก้าจุดสาม นะครับ ตัวนี้จะกินไฟกว่านิดนึงนะครับ ถ้าใส่แบตเตอรี่ ห้า แอมป์ แบตเตอรี่ ห้า แอมป์ก็จะอยู่ ที่ หก ชั่วโมงนิดๆนะครับ ถ้าหรี่ลงมาก็จะได้เยอะขึ้นกว่ากว่าเดิมนะครับ ตัวนี้ยังยังไม่เคย test ระยะยาวนะครับ แต่ตัวนี้ผมผมใช้ประจำอยู่แล้วนะครับ เปลี่ยนแบตเป็นสองก้อนนะครับ ให้มาเป็นแบตหนึ่งก้อน ตัวนี้ให้แบตมาเป็นสองก้อนแต่ใช้งานไม่ได้นะครับ สองก้อนก็น่าจะประมาณก้อนละสองแอมป์ก็น่าจะสี่แอมป์นะครับ ตัวนี้ผมผมใส่เป็นก้อนละ สองจุดห้า แอมป์เป็นห้าแอมป์นะครับ ใช้งานทุกวันนะครับ ตัวนี้ ถึกมากเลยครับ โอเคครับ ถ้ามี trick เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวจะมาบอกอีกนะครับ ตัวนี้ผมผมเอาถอดออกจากบอร์ดไอตัวโซลาร์เซลล์นะครับ ตัว MOSFET แสงสว่างนะครับ หรือว่าเราเอาไปอะแดปเตอร์ใส่พวก ไฟโคมโซลาร์เซลล์ที่เป็นหลอด อ้วนๆนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยน MOSFET ตัวนี้ก็ไฟก็จะสว่างสว่างขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ